สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมพเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาทางสมองนะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดอีกหนึ่งเรื่องเพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแล ผู้ป่วยนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมในผู้สูงอายุเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับ ซึ่ง ปกติเนี่ย ภาวะความจำเสื่อมเนี่ยผู้ป่วย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมาด้วยปัญหาเรื่องความจำไม่ดีใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาเรื่องความจำไม่ดีเนี่ยบางอย่างเนี่ย ครอบครัวเนี่ยก็คิดว่าพอที่จะเข้าใจพอที่จะรับได้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยปัญหาความจำอาจจะค่อยๆเป็นเยอะขึ้นก็จริงแต่ว่า ครอบครัวก็ยังคิดว่าเออเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุตามธรรมดาที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาปรึกษาคุณหมอณช่วงเวลานั้นนะครับ แต่เมื่อผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมหรือความจำไม่ดีเนี่ย เริ่มมีปัญหาเข้าสู่ ระยะที่สามหรือระยะที่เป็นเยอะขึ้นเนี่ยก็จะพบว่า ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมร่วมด้วยนะครับซึ่ง บางครอบครัวเนี่ยมาหา ผู้ป่วยความจำเสื่อมพาผู้ป่วยที่ สมองเสื่อมเนี่ยมาเนี่ยก็คือมาตอนที่มีปัญหาพฤติกรรมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปัญหาเรื่องพฤติกรรมเนี่ยเป็นปัญหาที่คนในครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าจะตระหนัก แล้วก็รู้สึกว่าจะเดือดเนื้อร้อนใจมากกว่า ปัญหาเรื่องที่ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องความจำด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าสนใจมากว่าแล้วก็น่าจะ มีปัญหา มากที่ทำให้คนในครอบครัวถึงต้องพาพามาโรงพยาบาลนะครับ โดยมากเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการดูแลกิจวัตรประจำวันเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยที่ยากขึ้นทำให้จำเป็นเนี่ยจะต้องมาปรึกษาแพทย์นะครับ คราวนี้หมอจะย้อนไปนิดนึงนะครับว่าและภาวะ ที่ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมเนี่ย หรือเข้าข่ายพวกภาวะสับสนเนี่ย ของผู้ป่วยที่มีโรคสมองเสื่อมเนี่ย มีกี่ชนิดนะครับผมเข้าใจว่าพอพูดปุ๊บเนี่ย คนที่มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยความจำเสื่อมเนี่ยก็จะคิดว่า โอ้โหอันเนี้ยที่บ้านเป็นอยู่นะครับที่บ้านดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีอาการแบบที่คุณหมอพูดเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นอาการที่แทบจะมีทุกคนเลย ในผู้ป่วยที่สมองเสื่อมในระยะที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ภาวะสับสน ของผู้ป่วยสมองเสื่อมเนี่ยมีสองแบบนะครับ อลองฟังดูดีๆนะครับสองแบบนี้จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ มีวิธีในการดูแลเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างแรกก็คือเขาเรียกว่าภาวะที่มีพฤติกรรมและมีอาการทางจิต ผิดปกติในผู้ป่วยความจำเสื่อมนะครับ อันนี้อันแรกนะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า บี พี เอส ดี หรือว่า Behavioral and Psychiatric Spectrum Disorder นะครับ อันนี้อันแรก อันที่สองก็คือ ภาวะสับสนชั่วคราวนะครับ หรือว่า Delirium นะครับ มีสองแบบ ผมจะ เล่าให้ฟังถึงความแตกต่างสองแบบนี้นะครับ เอ่ออย่างแรกก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันก่อนนะครับ สิ่งที่เหมือนกันคือ ภาวะสับสนสองชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นภาวะสับสนทางพฤติกรรมและ อาการทางจิตกับภาวะสับสน ชั่วคราวเนี่ยมักจะเกิดใน คนไข้ความจำเสื่อมในระยะที่เป็นเยอะเหมือนกันทั้งคู่นะครับ อันที่สองก็คือสองอาการนี้มักจะเจอตอนที่อยู่ในช่วงเวลาหัวค่ำหรือว่าพลบค่ำนะครับ เนื่องจากว่าการรับรู้ ทางด้าน แสงสว่างตามธรรมชาติเนี่ยลดลงนะครับ การกระตุ้นสมองที่เกิดจาก ภาพที่เห็นชัดเจนเนี่ยลดลงนะครับ หรือมีความเครียดมีการใช้งานเหนื่อยล้าของสมองระหว่างวันเนี่ยทำให้หัวค่ำเนี่ยจะสามารถมีอาการสองอาการเนี่ยได้ง่าย ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าสองอาการ ระหว่างอาการทางพฤติกรรมอาการทางจิตกับภาวะสับสนชั่วคราวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ คราวนี้สิ่งที่เหมือนกัน อย่างที่สามก็คือ ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีอาการ เยอะขึ้นนะครับตาม ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยที่เป็นเยอะขึ้นก็คือ ในช่วงที่ภาวะสมองเสื่อมน้อยๆก็อาจจะเป็นได้แต่พอสมองเสื่อมเยอะขึ้นเนี่ย อาการเหล่านี้ก็จะเห็นเด่นชัดมากขึ้นนะครับ สองอาการนี้ต่างกันยังไงนะครับก็มาชนกันเลยนะครับก็คือ อาการแรกคืออาการทางพฤติกรรมและอาการทางจิตเนี่ยจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เป็นแทบทั้งวันนะครับ และก็เป็น เกือบจะทุกวันนะครับก็คือพอเริ่มเป็นแล้วเนี่ย ก็เรียกว่ามีอาการอย่างเงี้ย เป็นแทบทุกวันเลยนะครับแล้วก็ เป็นแทบจะทั้งวันนะครับถึงแม้ตอนดึกๆหรือหัวค่ำเนี่ยอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าตอนกลางวันก็ยังเป็นได้นะครับ ส่วนภาวะ สับสนชั่วคราวเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า สับสนชั่วคราวหมายความว่า จากเดิมเนี่ยที่ดีๆปกติเนี่ย อีกวันนึงเนี่ย หรืออยู่ดีๆจะเป็นเนี่ยก็จะเป็นภาวะสับสนขึ้นมาเลยนะครับ ไปอาจจะเป็นวันสองวัน แล้วก็หายไป กลายเป็นผู้ป่วยคนเก่าซึ่งอาการสับสนเหล่านั้นหายไปเลยนะครับ อาจจะตอนแรกปกติปกติพออีกวันนึงผิดปกติเลยนะครับสับสนใหญ่เลย อีกวันนึงอ้าวปกติอีกแล้วนะครับหายเป็นปกติหายปลิดทิ้งเลยครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นอันที่แตกต่างกันอันแรกเนี่ยจะเป็นแล้วก็เป็นเลยครับอันที่สองคือเป็นแล้วหายเป็นแล้วหายนะครับ ถามว่าอาการต่างกันอย่างไรนะครับ อาการของทางด้านพฤติกรรมและอาการทางจิตเนี่ยจะค่อนข้าง ไปในทางของพฤติกรรม ทางด้าน ซึมเศร้านะครับ หดหู่เก็บตัวนะครับ รู้สึก ท้อแท้เสียใจได้ง่ายนะครับ ขี้กังวลนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ จะเป็นอาการเหมือน สร้างเรื่องราวต่างๆขึ้นมานะครับ เห็นภาพหลอนนะครับ ที่เจอบ่อยเลยก็คือ เช่น ตอนหัวค่ำนี่ก็จะเห็นว่ามีแมลงนะครับ วิ่งอยู่ตามพื้นบ้าน ต้องไป ขูดขูดเขี่ยๆดูว่า เอ๊ะ ตรงพื้นบ้านตรงเนี้ย ตรง มุมเสาบ้านตรงเนี้ย ตรงกำแพงเนี่ย มันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า มีแมลงเดินอยู่หรือเปล่านะครับ ตามหลืบๆมุมห้องที่มืดๆเนี่ย มี มีแมลง มีอะไรเดินไต่หรือเปล่า เอาอะไรไปเขี่ยสินะครับ หรือตามมุมห้องนะครับ ใต้บันไดอับๆ ที่มันมืดแสงเนี่ย ไม่มีแสงเนี่ย เอ๊ะ มีอะไรไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มีใครมาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มีใครแอบอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่ง อาการเหล่านี้ ก็จะเป็นอาการทางด้าน ภาวะคล้ายๆกับว่าทางด้านพฤติกรรมภาวะซึมเศร้าหรือมีอาการทางจิตร่วมด้วยนะครับ หรือบางกรณีก็จะมีการแต่งเรื่องราวขึ้นมาแล้วตัวเองเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่เป็นอย่างนั้นเลย มันไม่ใช่เลยนะครับ อย่างเช่น คิดว่ามี คนในบ้านเนี่ยนำของของตัวเองไปนะครับ หรือว่ามีคนหยิบเงินไปนะครับ มีของหายในบ้านนะครับ มีใครแวะมาที่บ้านทั้งๆที่ มีตัวเองก็ไม่รู้จักมีคนแปลกหน้าแวะมาในบ้านนะครับ ซึ่งไม่มีเลยนะครับ เรื่องเหล่านี้ก็คือตัวเองเนื่องจากความจำตัวเองเนี่ยลดลงไปนะครับ หรือลืมว่า ตัวเองเนี่ยเก็บของไว้ไหน ก็จะมีการแต่งเรื่องขึ้นมาทดแทนความจำส่วนที่หายไปนะครับ ซึ่งโดยปกติมนุษย์เราก็จะไม่โทษตัวเองว่าเราลืมว่าเก็บเงินไว้ที่ไหนของวางไว้ผิดที่ตรงไหน แล้วก็จะคิดว่ามีคนเอาไปมีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดที่เช่นคิดว่ามี เรื่องชู้สาวเกิดขึ้นกับ คนดูแลของสามีภรรยาของเรานะครับ เช่น ผู้ป่วยเองสมมุติเป็น ผู้หญิงสูงอายุเนี่ยบางทีคิดว่า สามีเนี่ยมีเรื่องชู้สาวกับคนดูแลของสามีนะครับ แต่จริงๆเนี่ยพอคุยจริงๆหรือสามีมามาที่โรงพยาบาลด้วยก็พบว่าสามีเนี่ยเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงนะครับ เรื่องเรื่องอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ผู้ป่วยเนี่ยเข้าใจขึ้นมาครับ แล้วก็ทำให้เกิด ปัญหาทางพฤติกรรมเป็นปัญหาการที่หงุดหงิดนะครับอาจจะมีการ ทุบตีทำร้าย คนใกล้ตัวของผู้ป่วยเนี่ย หรือไม่ว่าจะเป็นการพูดไม่ดีทาง วาจานะครับหรือว่าการทำร้ายทางร่างกายซึ่งผู้ป่วยเนี่ยไปกระทำกับ สามีภรรยาหรือคนดูแลของตัวเองนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เรื่องราวดูวุ่นวายนะครับ สมควรแล้วที่จะต้องพามาโรงพยาบาลเพราะว่าทำให้การดูแลการใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวันเนี่ยทำได้ยากมากนะครับ คราวนี้พอมาดูแบบที่สองคือภาวะสับสนชั่วคราวเนี่ย ภาวะสับสนชั่วคราวเนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นลักษณะว่า อยู่ดีๆเนี่ยผู้ป่วยก็ มาถามว่าเอ๊ะ นี่ที่ไหนเนี่ย เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะนี่มันไม่ใช่บ้านเรามันอยู่ที่ บ้านเก่าในอดีตหรือว่านี่มันอยู่ที่สถานีตำรวจนะครับ หรือเวลาผู้ป่วยนอนโรงพยาบาล ก็จะบอกว่าที่นี่อยู่ที่บ้านเรานี่ไม่ใช่อยู่ที่โรงพยาบาลนะ มีการสับสนสถานที่นะครับ หรือว่ามีการสับสนเรื่องเวลาหมายความว่า เอ่อพอพอตอนเช้ามาบอกว่าตอนนี้ตอนกลางคืนนะครับ พอมาอยู่ตอนกลางคืนบอกว่าตอนนี้เราอยู่ตอนเช้าเราไม่ต้องนอนนะเราสามารถออกไปข้างนอกได้ตอนนี้นะครับทั้งที่มันเป็นตอนกลางคืนนะครับทุกคนจะนอนกันอยู่แล้วครับคนไข้ก็จะชวนคุยชวนเล่าเรื่องต่างๆเพราะว่าตัวเองคิดว่าเป็นตอนกลางวันนะครับ แล้วก็จะบางทีเนี่ยถ้าเป็นเยอะจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะ จำคนดูแลหรือลูกหลานไม่ได้นะครับทั้งๆที่เมื่อกี้ยังจำได้อยู่เลยครับพอมาถึงตอนนี้จำไม่ได้นี่ใครไม่รู้จักนะเออเนี่ยมาทำไมเข้าบ้านฉันทำไมนะครับ แต่อาการเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ดีๆวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็อาจจะหายเป็นปกติไปเลยนะครับ ซึ่ง พอหายแล้วเนี่ยผู้ป่วยก็จะจำไม่ได้ด้วยว่าช่วงเวลาที่ตัวเองเนี่ยสับสนสถานที่สับสนเวลา สับสน ว่าจำใครไม่ได้เนี่ยมันเกิดขึ้นคนไข้เนี่ยจะจำไม่ได้นะครับจะคิดเหมือนกับว่าอ่ะเมื่อกี้เมื่อวานไม่เห็นมีอะไรนี่ถามไปก็จำไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาอย่างน้อยๆให้เราเข้าใจได้ว่าโอกาสหายเนี่ยจะมีสูงกว่าแบบแรกนะครับแบบแรกมันจะเป็นออกแนวเรื้อรังนิดนึงแต่ผู้ป่วยก็จะจำได้ว่า สถานที่เวลาอะไรใครคือใครครับแต่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอาการทางพฤติกรรมและอาการทางจิตมากกว่านะครับฉะนั้น ก็ขอให้ได้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับภาวะสับสนใน ใน ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมนะครับซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยสามารถเกิด ได้ทุกชนิดของความจำเสื่อมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อัลไซเมอร์นะครับหรือว่าแบบ เป็นพาร์กินสันและความจำเสื่อมหรือเป็นความจำเสื่อมจากหลอดเลือดสมองตีบอะไรแบบไหนก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับฟัง